บอกฉันทำใจได้ที่ความรักมันเป็นอย่างฝัน ที่บอกให้ฉัน ทำใจ ก็รู้เธอไม่ต้องการไม่อยากจะรั้งหัวใจเธอไว้ จึงยอมให้เธอเดินจากไป รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหน แต่ชีวิตฉันต้องเดินต่อไป ถึงที่หัวใจมันจะวายและเหมือนคน กำลังจะตายชีวิตมันปวดร้าว และเธอที่ทรมานฉัน มันเจ็บอยู่ข้างใน มันบอกใครไม่ได้ ฉันควรทำอย่างไร เมื่อใจก็ยังแพ้ แม้เธอจะไม่อยู่ตรงนี้ ความเจ็บในหัวใจ ต้องทนต้องฝืนไป โอ้ฉันก็ไม่ เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ ซิงเกิลใหม่พะแพงนะคะหัวใจวายคนใกล้ตายนะคะ แต่รู้มันสายเกินไป หากขอให้เธอกลับมา เธอคง ไม่เข้าใจ แต่ฉันยังรักเธออยู่ จะรักจนวันสุดท้ายที่หมดลมหายใจ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากจะแค่ขอฟังเสียงกรี๊ดกับพะแพงหน่อยสักทีหนึ่งได้หรือเปล่าคะ โอ้โห ไม่มีกำลังใจหน่อยแล้ว รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหน แต่ชีวิตฉันต้องเดินต่อไป ถึงที่หัวใจมันจะวายและเหมือนคน กำลัง จะตาย ชีวิตมันปวดร้าว รักเธอจนทรมานฉันมันเจ็บอยู่ข้างใน มันหลอกใครไม่ได้ ฉันคงทน อย่างไร ในใจก็ยังเพ้อ แม้เธอจะไม่อยู่ตรงนี้ ความเจ็บในหัวใจ ต้องทนต้องฝืนไป ฉันก็ไม่ เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงซิงเกิลของ พะแพงนะคะหัวใจวายคนใกล้ตายค่ะ ฝากโหลดถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ก็วันนี้แพงก็มาร้องนี่นะคะงานลีลาศิลปาชีพนะคะเก้าศูนย์สี่นะคะก็เป็นอะไรที่แพงประทับใจมากเพราะอาหารอร่อยมากๆนะคะขนมเบื้องก็อร่อยขอบคุณมากนะคะที่หนูทานฟรีนะคะขนมจีนก็อร่อยนะคะมีข้างๆมีหอยทอดตรงนู้นมีขนมอะไรมากมายนะคะ เชิญดูตามสบายได้นะคะถ้าใครคิดว่าร้านไหนอร่อยก็เอามาให้แพงชิมบ้างนะคะตอนนี้อยากกินนะคะอ่ะวันนี้แพงมีสามเพลงนะคะต่อไปอีกเพลงนึงอยากให้ทุกคนช่วยลองด้วยนะคะก็มาลองฟังกันดีกว่า ว้าว เย้ขอมือสูงๆนะคะช่วยบอกซ้ายขวากับพะแพงหน่อยได้หรือเปล่าคะข้างหลังด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ แม่ค้าพ่อค้าผมมือขอให้ขายดีๆนะคะวันนี้เอาเงินไปเลยนะคะหนึ่งล้านบาทเย้ขอบคุณค่ะ ไม่รู้เพลงนี้จะจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ช่วยหนูร้องด้วยนะคะ ยังเป็นไงก็เพิ่งรู้เมื่อตอนโดนเธอทิ้ง ไปไม่เป็นจริงๆเรา อาการไม่น่าไว้ใจ คิดจะลืมคนใจร้ายแต่มันก็ไม่หายวันถึงวันก็ยังวุ่นวายลืมเธอไม่ได้สักที เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน ของฉันที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ ไม่เธอกันฉัน หลับตาก็แล้วพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำใจ มาเหงาแทนกันดูไหม ข้างหน้าร้อนเลย รูปที่เราเคยถ่ายไว้ใส่กล่องโยนมันทิ้ง ลืมนะลืมจะลืมทุกสิ่ง แต่มันก็ยังเสียดาย เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน คนช้ำที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้ว่าเธอ ไม่เจอกันฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอทุกวันทุกวันเจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำใจ มาเหงาแทนกันดูไหม ไม่เหงาไม่รู้ว่าเธอ ไม่เจอกันฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอ ทุกวันเจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลอง แลกกันให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำใจ มาเหงาแทนกันดูไหม มันซึ้งจนช้ำมันเศร้าในฝันฉัน ช่วยเหงาแทนกันได้ไหม ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เพลงตัวเองไปสองเพลงแล้วนะคะ จริงๆเพลงเหงาแทนกันดูไหมผ่านมาสองปีจริงๆแล้วก็โหลดได้นะคะเผื่อจะมียอดอะไรขึ้นมาบ้างอะไรได้เงินบ้าง <laughs> ต่อไปเป็นเพลงช้านะคะ จะปิดท้ายด้วยเพลงเศร้าๆซึ้งๆหนึ่งเพลงแล้วกัน จริงๆแล้วในแฟนคลับคงจะเบื่อละแต่วันนี้จะมาร้องให้ พี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ที่มาในงานลีลาศิลปาชีพวันนี้นะคะมาได้ฟังผ่อนคลายกันทำอาหารมากมายแล้วมาฟังเพลงพะแพงร้องนะคะเผื่อจะแบบว่ามีความสุนทรีขึ้นมาทำอาหารอร่อยมากขึ้นได้นะคะฝากด้วยด้านหน้านี่โห คนเยอะมากมายข้างในก็มีนะคะ มี ราดหน้านะคะมีทุกๆอย่างนะคะอาหารการกินเนี่ยตอนนี้แข่งว่าลงไปคงจะกินสักหนึ่งชาม พูดมากไปแล้วเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่าค่ะเพราะว่าเป็นเพลงช้าที่เพลงอยากจะร้องมากใครร้องได้ช่วยเพลงร้องนะคะสำหรับเพลงนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ๊ยตายตายตายดีใจจังเลย ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันจะบอกแค่นั้น ไม่เคยคิดไกลใจ ว่าฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักจริงใจ ทุกคนว่าไง ช้าไปจริง ใครอกหักนะคะที่เพลงนี้น้ำตารินแน่นอนเลยค่ะ รักกันแล้ว คงทนเข็มความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพื่อรักกับเธอแค่ไหน นานเท่าไหร่ จะตัดใจ ยังไง ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักจริงใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ กว่าจะรู้สึกขนาดนี้ ก็เนิ่นนานแต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอเพื่อเริ่มใหม่ ให้หมดเวลาที่เหลือ ที่หายใจ ก็ไม่ พอ มันไม่พอค่ะ ความรู้สึกที่มันหายไปมันไม่พอจริงๆนะคะ มันจะพอได้สำหรับแพงก็ต่อเมื่อทุกคนช่วยร้องเพลงเพลงนี้พร้อมๆกันนะคะ ข้างๆช่วยด้วยเฮ้อ้าว one two three come on. ไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไป ไหมเธอ ดีใจจังเลยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ สุดยอดต่อไปหมดหน้าที่ในการ entertain บนเวทีแล้วนะคะต่อไปไปเจอน้องสาวสุดสวยนะคะคุณแจเฟิร์น